สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะจะพาทุกคนมาพบกับบ้านค่ะซึ่งจะเป็นบ้านนะคะ location อยู่ในเมืองเพชรบุรีค่ะในอำเภอเมืองเลยนะคะแถวนี้ค่ะเขาเรียกว่าคลองสุเอซค่ะซึ่งจะในบริเวณนี้นะคะจะมีหมู่บ้านขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะเป็นย่านชุมชนแหล่งใหม่นะคะของเมืองเพชรบุรีเข้าเมืองไปนะคะก็ประมาณ5นาทีค่ะเข้าตัวเมืองไปนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านมือสองค่ะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้อยู่เลยนะคะปีหนึ่งจะกลับมาแค่2ครั้งบ้านสภาพยังใหม่มากๆเลยนะคะประมาณ 5-6 ปีเท่านั้นค่ะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะบ้านหลังใหญ่ค่ะพื้นที่ถึง83ตารางวานะคะแล้วก็มี2ชั้นค่ะ4ห้องนอน3ห้องน้ำเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันในตัวบ้านกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะของเขาจะเท เป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้นะคะไปยังโรงจอดรถค่ะซึ่งรองรับการจอดรถตรงนี้ค่ะในร่มได้2คันนะคะแต่สามารถจอดต่อกันตรงนี้ค่ะได้ 4-6 คันเลยค่ะ ลมเย็นมากเลยนะคะบ้านหลังนี้เขาหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะก็จะรับลมค่ะ บริเวณข้างบ้านนะคะตรงนี้มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะสามารถจัดสวนนะคะนั่งเล่นค่ะหรือว่าถ้าหากว่าใครจะลงสระว่ายน้ำนะคะก็แบบสัก2 เมตรครึ่งตรงนี้ค่ะเป็นแบบสระยาวตรงนี้มีพื้นที่เลยนะคะจัดสวนนั่งเล่นได้เลยค่ะบริเวณหน้าบ้านนะคะแล้วก็ ด้านนี้ค่ะจะเป็นทางขึ้นบ้านนะคะเขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะแล้วก็มีช่องสำหรับปลูกต้นไม้นะคะปลูกได้2ฝั่งเลยค่ะร่มรื่นมากเลยนะคะ สำหรับตัวบ้านเนี่ยเขายกสูงขึ้นประมาณ1เมตรเลยนะคะมีบันไดขึ้นบ้านเนี่ย5ขั้นเลยค่ะ บริเวณข้างบ้านนะคะตรงนี้ก็สามารถปลูกต้นไม้นะคะจัดสวนได้หรือว่าใครอยากจะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะแล้วก็รั้วเนี่ยล้อมรั้วสูงเลยนะคะก็คือค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านในโครงการแต่ว่าจะไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ พื้นที่หลังบ้านเนี่ยค่ะก็จะมีปูกระเบื้องไว้ให้แล้วนะคะมีเคาน์เตอร์เขาทำเป็นครัวไทยหลังบ้านได้เลยค่ะ มีติดตั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำไว้ให้แล้วค่ะ ตรงโรงจอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องเล็กๆนะคะสำหรับเก็บของเก็บอุปกรณ์สำหรับล้างรถนี้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณชานพักนะคะ เขามีทำม้านั่งไว้ให้นะคะ หน้าบ้านค่ะ สามารถนั่งเล่นนะคะนั่งรับลมได้เลยค่ะ ยามเช้านะคะ ประตูทางเข้าตรงนี้จะเป็นประตูกระจกนะคะ ขอบเป็นอลูมิเนียมสีขาวค่ะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เขามีเหล็กดัดมุ้งลวดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับพื้นที่โซนแรกเลยนะคะ ที่จะเข้ามาตรงนี้จะเป็นบริเวณโซนรับแขกค่ะ หรือว่าจะนั่งเล่นนะคะ ซึ่งก็จะมีช่องแสงนะคะ นอกจากประตูแล้วค่ะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ให้ช่องแสงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ รับลมรับแสงนะคะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เขาจัดแบ่งโซนตรงนี้ค่ะ จะเป็นกั้นด้วยกระจกนะคะ แล้วก็ เป็นขอบอลูมิเนียมสีขาวนะคะ กั้นโซนนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีช่องแสงเป็นบานฟิกด้านบนเนี่ยค่ะ จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ คือจะทำเป็นห้องนอนหรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ มีช่องแสงนะคะ ให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นหน้าต่างบานสูงๆนะคะ เป็นบานกระทุ้งรับลมได้อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้เขาจัดโซนไว้มีแอร์เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านล่างนะคะ เขาจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยค่ะ เชื่อมต่อมานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะจัดโซนนะคะ เป็นห้องเป็นโซน living นะคะ นั่งดูทีวีบริเวณนี้ได้ค่ะ เขาบิวเป็นตรงนี้ค่ะ ติดเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ตั้งทีวีบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ยังตั้งเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้ 4-6 ที่นั่งเลยค่ะ มีช่องแสงให้นะคะ เป็นช่องแสงขนาดใหญ่โดยรอบๆตัวบ้านเลยค่ะทำให้บ้านเนี่ยรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายมากเลยนะคะ และด้านนี้ค่ะเชื่อมต่อไปยังบริเวณครัวค่ะ ซึ่งจะเป็นครัวในบ้านนะคะ มี ซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ แล้วก็เปิดออกไปบริเวณโซนหลังบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูเชื่อมต่อไปยังบริเวณโซนซักล้าง แล้วก็ครัวนอกนะคะ ซึ่งจะเป็นครัวไทยหลังบ้านได้เลยค่ะ มีราวกันตกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เขาจะมีห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งนะคะด้วยโทนสีเทาสีดำนะคะ ให้ความเป็นสไตล์คลาสสิกเลยค่ะ ก็มีก่อเป็นอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ เขากั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจก temper แบบนี้ค่ะ มีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะ ตรงนี้สำหรับวางแชมพูสบู่ได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ ก็เป็นห้องน้ำจัดเต็มเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านล่างเขาก็มีห้องสำหรับเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบริเวณชั้น 2 กันเลยนะคะ สำหรับบันไดนะคะ โครงสร้างของเขาก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปเขาปูกระเบื้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ มีราวกันตกแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงโถงบันไดนะคะ ติดตั้งเป็นโคมไฟแชนเดเลียนะคะ สำหรับบริเวณด้านบนนะคะเขามี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เมื่อขึ้นมาด้านบนตรงนี้จะเป็นปูกระเบื้องสีน้ำตาลนะคะ ด้านนี้จะเป็นโถง เราจะตั้งโซฟาสำหรับนั่งเล่นนะคะ อีกจุดหนึ่งหรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ตรงโถงบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนแรกกันเลยนะคะ สำหรับห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนขวามือของตัวบ้านนะคะ ปีกขวา ห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องกว้างๆเลยนะคะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่บริเวณข้างๆเตียงเนี่ยนะคะ แล้วก็มีประตูนะคะที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่นะคะ ซึ่งเขาทำเว้าตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลยนะคะ เป็นห้องแต่งตัวนะคะ built-in แบบได้ถึงด้านบนเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีความสูงโปร่งค่ะกว่า 3 เมตรเลยนะคะทำให้รู้สึกเข้ามาเนี่ยไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็มีช่องแสงให้นะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดไว้ให้แล้วนะคะ ทุกจุดเลยค่ะ รวมถึงผ้าม่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม่านทึบหรือม่านโปร่งนะคะ แล้วก็สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะสำหรับเนี่ยห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีชุดอุปกรณ์นะคะ ให้จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีแต่งนะคะลวดลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องโมเสกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่ 2 กันเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนขนาดรองนะคะ แต่ไม่ได้เล็กเลยนะคะ เป็นห้องกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีช่องแสงให้นะคะสองฝั่งรับลมได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะ วางเตียงขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตนะคะ ได้สบายเลยนะคะ ห้องกว้างมากๆเลยค่ะ แต่ว่าห้องนอนนี้เขาไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องนอนถัดไปนะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณโซนหลังบ้านนะคะ เป็นห้องนอน ขนาดเล็กของตัวบ้านนะคะ แต่จริงๆก็สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งนะคะ หรือว่า 5 ฟุตได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีช่องแสงนะคะ เปิดไปนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งค่ะ ก็จะไม่ได้มีตึกมีอะไรมาบังนะคะ สามารถรับลมได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งานห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องน้ำนะคะ แต่ละห้องเขาดีไซน์นะคะ ในการปูกระเบื้องไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เบื่อเลยนะคะ ก็จะมีอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ ก็จัดเต็มให้เป็นห้องน้ำกว้างๆเช่นเดียวกันเลยค่ะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ด้วยกระจก temper แบบนี้เลยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับวางแชมพูสบู่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สไตล์คลาสสิก ปูกระเบื้องไว้ให้เต็มถึงบนฝ้าเพดานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะ ก็อยู่เป็นบ้านที่อยู่ในเมืองเพชรบุรีค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากจะได้บ้านนะคะ ที่พักตากอากาศนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเปิ้ลก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายค่ะ คือสามารถเข้าเมืองนะคะ ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วก็ใกล้กับตัวเมืองด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ